เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Last Viking นะครับผมเอาชีวิตรอดในโลกของ Viking นั่นเองนะครับผม ก็เราจะได้รับบทเป็นเอ่อ Viking นะครับผมที่จะมาเอ่อตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับผม โอเคก็ด้านบนนะครับ <laughs> เอียวลิ้นพันโอเคด้านบนนะครับผมก็มี quest นะครับผมให้เราเนี่ยมาทำลายกล่องนี้ครับผมอืมใช้หินทุบครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้เอ่อ pickaxe มานะครับผมก็ด้านบนนะครับผมเขาก็จะสอนเรานะครับผมให้เราเนี่ยทำอะไรนะครับผมอ่าอย่างตอนนี้เขาก็ให้เรามาขุดหินนะครับผมโอเคแล้วก็ขุดไปตามที่เขาบอกนะครับ ก็ต้องการเอ่อหินทั้งหมดห้าก้อนนะครับผม โอเคก็เกมอาจจะไม่มีเสียงนะครับผม เพราะว่าเออ หรือมีอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเคได้ครบยังอ่าได้ครบแล้วนะครับผม โอเคต่อไปก็ต้องการต้นไม้นะครับผมไม่สิ ใช่ปะ ทุบได้ไหมเนี่ยอืม โอเคต้องการท่อนไม้ห้าอันนะครับผม ใช้ ใช้ก้อนหินทุบต้นไม้ครับผมโอ้โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งเลย โอเคได้แล้วสองอันนะครับผม อีกสามอันเท่านั้น โอเคอีกสองอัน โอเคเมื่อเราได้ไม้ครบแล้วนะผมเขาก็จะให้เราเนี่ยไปเริ่มสร้างเลยเริ่มก่อสร้างแล้วนะผมอันนี้ก็คือของที่เราสามารถสร้างได้นะผม อ่าอันนี้ก็สร้างได้นะ อ่านี่ผมต้องใช้ของนะผมอันนี้เป็นเอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นป้อมนะผมป้อมธนูนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็อ่าเดี๋ยวพวกนี้มันเราสามารถสร้างได้หมดเลยนะผมเราแค่ต้องไปหาของมานะครับผม โอเคตอนนี้เขาให้เราสร้างอันนี้ก่อนนะครับผม โอเคสร้างไปเลย เจียมครับผมต้องตอนนี้เรามีบ้านอยู่แล้วครับผม อ่าแล้วก็ได้กล่องมาด้วยนะผมกล่องอะไรวะ โอเคบ้านเวลหนึ่งครับผม แบบนี้นี่น่าจะแบบเอ่อมีมีการอัพบ้านด้วยนะครับผม โอเคอันนี้ได้กล่องครับผมอู้ ได้รองเท้าครับผม โอเค ระบบเกมคุ้นๆ <laughs> ระบบเกมคุ้นๆนะครับผม โอเคอันนี้เป็นขวานนะผมส่วนนี้น่าจะเป็นดาบ โอเค อ่านี่ผมอ่าดาบจริงด้วยครับผม อ่านี่ครับผม ต้องอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมโอเคเราก็ไปตาม quest ต่อเลยแล้วกันนะครับผม โอเคอันนี้น่าจะเป็นเอ่อ quest ล่าสัตว์อะไรสักอย่างนะครับผม ล่ากวางหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ามี มีท่อนไม้นะผมตกตามพื้นด้วยนะผมอ๋อฆ่าฆ่ากระต่ายครับผม อืมโอ้โห ทีเดียวตายเลยครับผม โอเคเก็บมาด้วย โอเคอันนี้เขาน่าจะสอนให้เราย่างเนื้อนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม จากนั้นให้เราไปไหนต่อเนี่ยอ๋อไปตรงนู้นนะครับผม แต่ก่อนไป <laughs> ก่อนไปขอฆ่ากวางสักตัวแล้วกันนะครับผม โอ้โหกวางวิ่งเร็วไม่เอาละ <laughs> ไม่เอาละครับผม อ๋อฆ่าหมาป่าครับผม นะครับ อืมโหโคตรแรงดาบโคตรแรงเออเรียบร้อยโอ้โหโดนกัดด้วย โดนกัดด้วยครับผม โอเคได้หนัง หนังหมา หนังหมาป่านะครับผมโอเค ชิปอ๋ออันนี้มีสวิตช์อยู่ โอเคโอ้มีแอปเปิลด้วยครับผม เก็บมา กล่องอะไรวะเนี่ย อุ้ยของ ของโคตรเยอะครับผม โอเค อันนี้นี่น่าน่าจะให้เราเออกลับไปอัปเกรดนะครับผม หรือว่าเราสร้างอะไรสักอย่าง แต่ก่อนไปขอ ฆ่าอีกตัว <laughs> อืมโอ้เรียบร้อยตายครับผม โอ้ดาบโคตรแรง ดาบมันโคตรแรงเลยแล้วได้อะไรมาเนี่ย ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน ช่างมันก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราก็เดินตาม quest ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไม่ใช่ไม่ใช่อัปเกรดบ้านนะครับผมอันนี้ต้องสร้างใหม่ ชึบ โอเคใช้เงินสร้างไปเลยอ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อโต๊ะ craft ครับผมอ๋อตอนนี้เราสามารถมาสร้างเอ่อ ขวานนะครับผม pickaxe ได้ที่นี่แล้วนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเอ่อของเริ่มต้นนะครับผมอ่านี่มีขวานเหล็กด้วยนะครับผมใช่เปล่า ไม่รู้นะผมแต่ว่าของที่ craft เนี่ยไม่ไม่มีเหล็กเลยนะ โอเคช่างมาแล้วกันนะผม quest ต่อไป อ่าไม่มี quest แล้ว ไม่มี quest แล้วสอนแค่นี้เหรอ โอ้แย่จังเลยนะผมอ่าใช่จริงด้วยนะผมอันนี้เป็นป้อมธนูนะผมแล้วก็มีกำแพงนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะต้องมีแบบเออมีอะไรบุกเข้ามาแน่นอนเลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราสร้าง มีอะไรสร้างง่ายๆบ้างเนี่ย โอ้อันนี้ใช้หนังสัตว์นะครับผมใช้ไม้นะครับผมแล้วก็ใช้หิน โอเคไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจะสร้างอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูที่เรือก่อนนะครับเผื่อเราจะแบบออกทะเลได้นะครับผม อ่านี่ก็มีบ้านอีกนะครับผม โอ้ตรงนี้ โอ้โหต้องต้องใช้ตะปูด้วยครับผม โอเคไว้ก่อนแล้วกัน อ่า ไหนดูเรือที่มีอะไรป่ะ นี่เรือมีกล่อง <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเราเดินทะลุเรือได้เลยนะครับผมแสดงว่าเราอาจจะไม่สามารถออกทะเลได้นะครับผม อืมเก็บของมาก่อนแล้วกันนะครับผม ชึบโอ้ได้กระบองมาด้วย โอเคเอามาไว้นี่แล้วกันนะครับผม โอเคก็ผมคิดว่าเดี๋ยวลองหาอะไรสร้างอีกสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะผมว่าสร้างอันนี้แหละนะครับผม อยู่ข้างหลังบ้านพอดีเลยไม่รู้คือ <laughs> ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะผมแต่ว่าจะสร้างนะครับผมโอเคเอ้ยตรงนี้มีกล่องอีกชึบอ๋อ ได้เป็นขวดน้ำนะผมแล้วก็กระดูก ส่วนไอ้ป้อมธนูเนี่ยผมคิดว่ามันใช้ของค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยดูดิแล้วมันต้องใช้คนอีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอ่อตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ๋อนี่ไงมีไม้ มีไม้อยู่ด้วยนะครับผมใช่เราต้องการหนังสัตว์ด้วยนะครับผม มาได้เวลา ได้เวลาล่ากวางครับผม ไอ้ตรงนั้นมีกล่องนี่หว่าเออลืมลืม โอเค ไหนดูสิกล่องได้อะไรอู้ ได้มีดครับผม แต่ว่า โอ้ของในตัวจะเต็มแล้วอ่ะ เออล่าล่ากระต่าย ฟันเออเรียบร้อยครับผม มี มีเนื้อกระต่าย drop มาด้วยนะครับผมแต่ว่าเราต้องการหนังนะครับ ใช้ประมาณสามสิบกว่า โอ้ยตรงนี้วิหารเลย ทำไมกระตุกจังวะตรงนี้ โอเคอู้แมปกว้างนะเนี่ย เออทำไปเล่นไปอืม อ่าไม่ ไม่ drop ไปนี่เลยครับผม เออ ตรงนี้มีน้ำนะผมมีแม่น้ำ อุ้ยตรงนู้น ตรงนู้นมี monster ด้วยครับผม เขาอาจจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่า โอเคครับค่อยๆย่องไปดู ฮัลโหลสวัสดีโอ้ย ไม่ใช่มิตรแล้ว เอาไว้ อืมอุ้ย เอ้ยโหตีแรงตีแรงมากอือสู้ครับ ผมกับมันใครจะตายก่อนกันเอ้ยมาสิมาสิเออโอ้เรียบร้อย โอ้เกือบตาย เกือบตายกินน้ำก่อน ใช่แล้วเพิ่มเลือดไงวะเนี่ย โอ้นี่ไงมียาเพิ่มเลือดอยู่ครับผม โอเค เพิ่มอีกดิ ไม่ใช่ยาเพิ่มเลือดนี่หว่าเอ้ยยาอะไรวะอ๋อใช่ใช่ อ๋อตรงนู้นเป็น นักธนูครับผม นักธนูเฮ้ย เข้าระยะประชิดอืมอืมเรียบร้อยตาย โอเคอู้ตรงนี้มีแอปเปิลสามลูก เก็บเก็บเก็บ โอเคครับผมตอนนี้กระเป๋าเชือกกระเป๋าเต็มแล้ว เอ่อดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกช่อง เดี๋ยวขอดูโฆษณาสักครู่นะครับผม โอเคตอนนี้ปลดล็อกช่องมาแล้วนะครับผมยัง ยังมีให้ปลดล็อกอีกเหรอไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคไหนเปิดห้องสิเอ้ย นี่ใช้ก้อนหินดีกว่า เอามีดก่อนแล้วเออความทนทานของมีดมันเออลดลงด้วยนะครับผม หมดยังเนี่ย ก้อนหิน เฮ้ยทำไมประตูไม่เปิดวะ แล้วประตูมันอยู่ทางไหนวะเนี่ย เออเดี๋ยวลองขุดก้อนหินตรงนี้ออกก่อนนะครับผม ขุดได้ปะ ไม่รู้ขุดแล้ว ขุดได้ป่ะไม่รู้แต่ขุดแล้วครับผม อ่าชิบหาย ชิบหายแล้ว pickaxe พังครับผมโอเคกลับก่อนดีกว่านะครับผม อ๋อตรงนี้มีอันนี้อยู่นี่ว่ะ ชิบอ๋อได้เป็นเอ่อ อะไรหินแล้วก็ไม้ครับผม โอเคได้เยอะยัง เกียมไปสักเออประมาณสักเอออย่างละ อย่างละเออเท่าไหร่ดี ห้าสิบ เอาไปอย่างละห้าสิบแล้วกันนะผมเผื่อไม่พอ ผมคิดว่าไอ้บ้านอยู่ที่เราต้องสร้างเพิ่มเนี่ยมันอาจจะเป็นเอ่อบ้านสำหรับคนก็ได้เพราะว่าดูเอ่อตรง ขวามือบนนะผมมันจะมีแบบรูปคนนะครับผมศูนย์ทับศูนย์อยู่นะครับผม ผมคิดว่าเราน่าจะแบบสร้างชาวเมืองของเราได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวขุดหิน <laughs> ขุดหินก่อน ลำบากเหลือเกิน โอเคหมูป่า หมูป่าอุ้ยเชื่อหมูป่าสู้โอ้เรียบร้อยตายครับผมแต่ไม่ drop หนังอะดิ จัดการหมาป่าก่อนแล้วกันนะครับผม อืม อืมเรียบร้อย ใช่ไม่ใช่หนังวันนี้นี่หว่าหรือหนังนี้วะ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แล้วผม โอเคได้หนังมาด้วยครับผม โห เฮ้ยแบบใหญ่เอาเรื่องนะครับผม ผมนึกว่ามันจะแบบเป็นแบบเออพวกเกม เอ่อ Last Day on Earth อะที่แบบเราต้องเปลี่ยน map ไปเรื่อยๆนะผมอันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะผม โอ้ฆ่า monster ได้ได้เหรียญมาด้วยครับผม อืมโอ้ทีเดียวตายเลย โอเคอ๋อใช้หนังเอ่อหมาป่านะครับผมใช้ไม้ห้าสิบเอ่อ หินนะครับผมสามสิบแล้วก็หนังหมาป่าอีกสามสิบห้าอันนะครับผมโอ้โคตรเยอะเลย ต้องฆ่าหมาป่าสามสิบห้าตัวครับผม พระเจ้า เดี๋ยวซ่อม pickaxe ก่อนแล้วกันซ่อมได้วะ เอ่อน่าจะได้มั้ง อ๋อ craft นี่หว่าโอ้ต้องรอ ต้องรออีกครับผม โอเคโอเค เอ่อเดี๋ยวไป ขุดไม้เพิ่มแล้วกันไม่ขุดบ้าบอเลยตัดไม้ครับผม อืม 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 ได้ไปสองอันแล้วอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อเสียงเหี้ยอะไรนะ <laughs> โอเค รู้สึกว่าต้นไม้มันจะไม่ไม่หักนะครับผม น่าจะแบบ ต้นเดียวปั๊มได้เรื่อยๆนะครับผมโอเคโอ้หักนี่หว่า โอเค ตอนนี้ขวานก็จะพังแล้วนะครับผม อ๋อเข้าตัวเลยนี่หว่า โอเคอันนี้ก็ เอ้ยมัน repair ได้นี่นะไอ้เชี่ย delete ทิ้งไปแล้วโอเคไม่เป็นไรแล้วกัน โอเค ไอ้ที่หายากๆนี่น่าจะเป็นแบบหนังหมาป่านะครับผม เดี๋ยวต้องไปฆ่าหมาป่าเพิ่มแล้วกันนะครับผม เฮ้ยตรงนู้นมันมีแท่นอะไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยค่อยไปทีหลังแล้วกันนะครับผม แถวนี้มีมา มีหมาป่าไหมเนาะ รู้สึกว่าจะไม่มีนะผม ไอ้นู่นตัวอะไรอะ เชี่ยหมี เอาวะหมีสองตัวครับผม จังหวะนี้ ก็ต้องลองบวกแล้วผม อืมตีแรงไหมเออโอ้โห โอ้โห จะตาย สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ครับผม หนีก่อน โอเคดีนะไม่ตาม โอเคตอนนี้เรายังเออสู้หมีไม่ได้นะผมหมีแม่งโหดเกิน โอเคผมตอนนี้เราเจอ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผม น่าจะเป็นเออพวก skeleton นะครับผม โอเคมาที่ จะสักแค่ไหนกันเชียวทีเดียวตาย ทีเดียวตายโอ้เฮ้ยมีตัว archer ครับผม เฮ้ยหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลอืม อืมโอ้โหนึกว่าจะแน่ครับผม โอ้ ธนูปักกลางอกเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเก็บดาบไว้ก่อนเดี๋ยวดาบพัง อ๋อมีของครับผม จิ๊บอ๋อได้อะไรวะเนี่ย อืมตอนนี้ของมัน ของจะเต็มตัวอีกแล้วผมเดี๋ยวต้องไปดูโฆษณา <laughs> ดูโฆษณาเพิ่ม โอเคส่วนตรงนี้เรายังเอ่อไอ้นี่ไม่ได้นะผมมี มีหมีนะผมคุ้มกันอยู่ นี่ขอเก็บแอปเปิลก่อนแล้วกันนะผม อ๋อมีหลุมศพเอ้ยจะเข้าใกล้เกินไป โอเคหนีก่อนหนีก่อน โอเคไม่ตามแล้ว โอเคผมก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะผมก็ ตอนแรกกะว่าจะเล่นจนเอ่อสร้างบ้านได้สักอีกสักหลังหนึ่งนะผมแต่ว่าของมัน ของมันหาเยอะ ไม่สิมันใช้เยอะเกินไปนะผม เออต้องถ้าจะเออสร้างนี้ก็ต้องใช้เวลาในการหาสักหน่อยนะผมคือมัน เออมันหายากตรงไอ้ ไอ้หนังหมาป่านะครับผมต้องฆ่าอีกหลายตัวเลยนะครับผมและเวลาเดินไปเนี่ยเราเจออยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะครับผม ก็เป็นว่าเดี๋ยว เอ่อพวกบ้านที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปเอ่อสร้าง เอ่อหลังหลังไมค์ดีกว่านะครับผม โอเคก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครเอ่ออยากเล่นเกมนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผม โอเคก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย